สวัสดีครับพี่ๆ น้องๆ ท่าน มื้อนี้สวัสดีตอนแลงๆ มื้อนี้ก็พ้อกับคนผู้ให้เสียงดี เสียงพิณบ้านๆ มีตัวคือเก่าแล้วครับพี่น้อง มาลัยทองเสียงพิณเนาะมื้อนี้ ก่อนเลิกงานเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มีพิณโปร่งไฟฟ้านะครับ ไม้ขนุนนะครับเนาะ นี่ครับ ใส่อินเลย์อย่างสวยงามนะครับ ครับ หัวกระหนกกะของอาจารย์พลวัฒน์นะ ขอบคุณนะครับ กระหนกสวยๆ นะครับ ถอดได้นะครับ เป็นสามสาย 15 เฟสเนาะพี่น้อง เป็นไม้บักมี่ครับ บากะ บาดำลาย บาแดงลายไฟนะครับเนาะ 15 เฟส เป็นไม้ชิ้นเดียวนะครับ ปลาหลัง ใส่หน้าทองนะครับเนาะ เอามากิ่ง หนึ่งวอลลุ่มนะครับ หนึ่งโทนนะครับพี่น้อง เสียงสดๆ เลยแหละครับ ยังไม่ได้เปิดไฟนะครับเนาะ ใส่ยองเลดอย่างดีครับ มาฟังเบิ่งครับ โอ้ หลายอย่างครับ มันสิหนาวก่อนไปอาบน้ำเนาะครับ ลมหมดมื้อครับวันนี้ครับ มื้อนี้ก็มาฟังเบิ่งครับ อันนี้เสียงโปร่งสดๆ นะครับเนาะ จากเรื่องใหม่นะครับ เป็นเปิดโปร่งข้างในนะครับเนาะ หนาประมาณ 5 มิลนะครับ อันนี้บ่ทันได้เปิด บ่ทันได้เปิดวอลลุ่มครับ มีเสียงครับ อันนี้บ่ได้เปิดฮูนะครับพี่น้อง นี่ครับ เอาเปิดวอลลุ่มมั้งครับ อันนี้ครับ เปิดโทนครับ เอาถอดแจ็คมันก่อนครับ อาจจะมีเสียงห้ำมาเนาะครับเนาะ นี่ครับ AJ คือเก่าแล้วพี่น้องครับ เสียบเบิ่งครับอันนี้ครับ ปิดวอลลุ่มไว้เนาะครับเนาะ โทน จึ๊บ นะ มิดซีดีครับ เอาเปิดบัดนี้ เปิดโทนนะครับเนาะ วอลลุ่มครับ นี่ครับ นี่ครับ สัญญาณเงียบดีเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ สัญญาณเงียบดีครับ ขอบคุณอาจารย์ที่ไว้วางใจนะครับ ไปยาวใส่ปีใหม่ครับ ตัวนี้ครับ มื้ออื่นส่งนะครับเนาะ ขอบคุณครับที่ให้ความไว้วางใจมาลัยทองเสียงพิณนะครับเนาะ ช้าแน่ต้องขออภัยเลยครับ เพราะว่าเฮ็ดงานคนเดียวเนาะพี่น้องเนาะ กำลังทยอยส่งงานนะครับ นี่ครับ มาฟังเบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับ เสียงจะประมาณนี้ครับเนาะ เป็นแบบกว้างๆ นะครับเนาะ สายเนี่ยอาจจะไม่ทันได้อยู่นะครับพี่น้อง แป๊บนึงนะครับ ตั้งสายแป๊บนึงครับ ตั้งสายแป๊บนึงครับ เพิ่งทำเสร็จนะครับเนาะ สายอาจจะไหลครับตอนนี้ครับ นิดนึงนะครับพี่น้อง ขออภัยด้วยครับ ใส่ต่อครับ นี่ครับ เสียงกังวานมากครับ เสียงกังวานนะครับ นี่อัดแบบสดๆ กันเองครับพี่น้อง ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยครับ ฟังจากไลน์เนาะพี่น้องเนาะ เอาแบบพอคร่าวๆ เนาะพี่น้องเนาะ ลายผู้ไทยนะครับ มื้อแลงค่อยเล่นใส่ซาวด์นะครับ เสียงก็สิประมาณนี้นะครับพี่น้อง อันนี้บ่ได้เปิดเบสหลายนะครับเนาะ เปิดเครื่องนึงนะครับเนาะ นะครับ อันนี้อัดสดๆนะครับพี่น้อง ไม่ได้ผ่านอะไรนะครับ ผ่านมือถือซัมซุงเก่าๆตัวหนึ่งนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้คนผู้ให้เสียงดีด้วยนะครับพี่น้องเด้อ นี่ครับ อันนี้ใส่อินเลย์นะครับเนาะ รอบตัวนะครับเนาะ นี่ครับ สามารถเล่นแบบบ่ต้องเสียบไฟกะดังนะครับเนาะ กะดังแฮงกว่าพิณไฟฟ้าตันหลายเติบเลยครับ นะครับ ประมาณนี้ครับ พอเปิดวอลลุ่มขึ้นกะดังจวดเลยครับพี่น้อง นะครับ ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ขอบคุณครับ พ้อกันคลิปใหม่ครับ